npucare เมื่อก้าวเข้าสู่วัยทำงาน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐ หรือภาคเอกชน แต่ละคนย่อมมีความคาดหวังให้งานของตนประสบผลสำเร็จ ซึ่งก็แล้วแต่แนวทางและวิธีการในการสร้างความสำเร็จในหน้าที่การงานที่แตกต่างกัน หลายคนต้องการมุ่งหวังที่จะให้หน้าที่การงานของตน ประสบความสำเร็จด้วยความสามารถและฝีมือของตัวเอง ความสำเร็จด้วยฝีมือของเราเองจะเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ NPU PODcast ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ NPU Care ดิฉันผกายพัชร์ เจริญพันธ์ค่ะ วันนี้ทางรายการจะมาพูดถึงหัวข้อที่น่าสนใจเกี่ยวกับคุณสมบัติสำคัญของบุคลากรสายสนับสนุน ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรให้ประสบความสำเร็จค่ะ บุคลากรสายสนับสนุนมีความสำคัญอย่างไรในองค์กร ไม่ว่าจะเป็นงานด้านธุรการ การเงิน การจัดการข้อมูล หรือสนับสนุนการปฏิบัติงานหลักขององค์กร บุคลากรกลุ่มนี้เปรียบเสมือนกลไกเบื้องหลัง ที่ช่วยให้งานทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่น และเพราะความสำเร็จนี้เอง คุณสมบัติที่บุคลากรสายสนับสนุนควรมี จึงไม่ใช่เรื่องธรรมดา สำหรับคุณสมบัติที่ช่วยให้บุคลากรสายสนับสนุนประสบความสำเร็จ มีหลายด้านเลยค่ะ เราจะมาเจาะลึกกันทีละข้อดังนี้นะคะ หนึ่ง ความละเอียดรอบคอบ งานสายสนับสนุนมักเกี่ยวข้องกับข้อมูลและเอกสารจำนวนมาก ความผิดพลาดเล็กน้อยอาจส่งผลต่อกระบวนการการทำงานทั้งหมด ดังนั้นนะคะ ความรอบคอบเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ค่ะ สอง การสื่อสารที่ดี บุคลากรสายสนับสนุนมักต้องทำงานร่วมกับหลายฝ่าย ทั้งภายในและภายนอกองค์กร การสื่อสารที่ชัดเจน ช่วยลดความเข้าใจผิด และเพิ่มความคล่องตัวให้กับงาน สาม ความสามารถในการจัดการเวลา การบริหารเวลาเป็นทักษะสำคัญค่ะ เพราะงานสายสนับสนุนมักต้องรับผิดชอบหลายหน้าที่ในเวลาเดียวกัน การจัดลำดับความสำคัญจะช่วยให้งานเสร็จสมบูรณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่ การปรับตัวและความยืดหยุ่น โลกของการทำงานเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงค่ะ การปรับตัวให้ทันกับสถานการณ์ และการมีทัศนคติที่ยืดหยุ่น จะช่วยให้บุคลากรสายสนับสนุนรับมือกับความท้าทายได้ดีขึ้นค่ะ ห้า ความเชี่ยวชาญในเทคโนโลยี ในยุคปัจจุบันนะคะ เทคโนโลยีคือหัวใจสำคัญของการทำงานค่ะ ความสามารถในการใช้งานซอฟต์แวร์ หรือเครื่องมือที่เกี่ยวข้อง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานอย่างมากนะคะ นอกจากคุณสมบัติที่กล่าวมาแล้ว การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องก็เป็นกุญแจสำคัญค่ะ เพราะการพัฒนาตนเอง การจัดการตนเอง เพื่อจะให้ประสบผลสำเร็จในการทำงานนั้น มีหลักเบื้องต้นว่า เราจะต้องสำรวจตนเองก่อนนะคะ ว่าเรามีคุณสมบัติดีหรือด้อยอย่างไร มีบุคลิกอย่างไร สุขภาพเป็นอย่างไร อย่างน้อยก็ต้องรู้จักวิเคราะห์พฤติกรรมและผลงานของตัวเองว่ามีจุดเด่นจุดอ่อนจุดด้อย รวมทั้งอุปสรรคหรือข้อจำกัดอย่างไร ทั้งนี้เพื่อจะทราบข้อบกพร่องแล้วหาแนวทางแก้ไขปรับปรุงตนเอง ปัจจัยต่างๆในการทำงานเพื่อความสำเร็จที่น่านำมาประกอบพิจารณา มี หก ประการค่ะ ประการที่หนึ่ง ความสามารถในการทำงานเรียกว่าเก่งงาน มีความรู้ความชำนาญในงานนั้น ความรับผิดชอบ ทำงานได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ถูกต้อง เป็นผู้ที่มีความอดทนและมองการไกล ประการที่สอง ความสามารถในการเข้ากับบุคคลเรียกว่าเก่งคน มีความเข้าใจตนเอง และเข้าใจผู้อื่น ปรับตัวให้เข้ากับบุคคลอื่นและสิ่งแวดล้อม ปรับเปลี่ยน พัฒนาบุคลิก หรือพฤติกรรมของเราให้ทันสมัยอยู่เสมอค่ะ ทำตัวให้เป็นที่น่าเชื่อถือไว้วางใจของคนอื่น ทำตัวให้เป็นที่ต้องใจผู้อื่น ประการที่สาม ความสามารถในด้านความคิด เรียกว่าเก่งคิด มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ รู้จักคิดแก้ปัญหา โดยใช้สติปัญญาประกอบการตัดสินใจ วางแผนการทำงานอย่างรอบคอบ มีความคิดกว้างไกล มองการไกล ประการที่สี่ ความสามารถในด้านการพัฒนาตนเอง เรียกว่าเก่งพัฒนาตน มีความสำคัญในทุกสายงานค่ะ เพราะช่วยให้สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลง และความท้าทายในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วได้อย่างมีประสิทธิภาพ และบ่งบอกถึงความยืดหยุ่นทางการเรียนรู้ และความมุ่งมั่นในการเติบโต มันพัฒนาทักษะในด้านงานที่ทำนะคะ และทักษะเสริมเช่น การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ซึ่งลักษณะนี้แสดงถึง หนึ่ง ความกระตือรือร้นที่จะพัฒนา ความตั้งใจที่จะค้นหาและฝึกฝนทักษะใหม่ๆ สอง การปรับตัว การนำสิ่งที่เรียนรู้มาประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง สาม ความคิดสร้างสรรค์ การเปิดรับมุมมองใหม่ๆ และแนวทางที่แตกต่างในการแก้ปัญหา ประการที่ห้า ความสามารถในด้านการกำหนดเป้าหมายส่วนตัวเรียกว่า เก่งบริหารตน มีความสามารถในการกำหนดเป้าหมาย และการวางแผน Goal Setting and Planning Skill ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของการบริหารตนเอง Self Management และการสะท้อนถึงความสามารถเชิงรุก Proactivity ซึ่งลักษณะของความสามารถนี้ได้แก่ หนึ่ง ความชัดเจนในการมองเป้าหมาย การกำหนดทิศทางชีวิตและงานที่ต้องการบรรลุ สอง การวางแผนอย่างเป็นระบบ การกำหนดขั้นตอนหรือกลยุทธ์เพื่อบรรลุเป้าหมาย สาม ความมุ่งมั่นและความรับผิดชอบ คือการมีวินัยและความตั้งใจในการทำสิ่งที่ตั้งเป้าหมายไว้จนสำเร็จค่ะ และประการสุดท้ายนะคะ ประการที่หก ความสามารถในการดำเนินชีวิตค่ะ เรียกว่าเก่งดำเนินชีวิต มีความฉลาดในการดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ฉลาดในการรักษาสุขภาพ ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ รู้จักการบริหารการเงินและเวลา สร้างระบบความเป็นอยู่ของครอบครัวอย่างมีความสุขค่ะ ทั้งหมดนี้คือคุณสมบัติและแนวทางสำคัญที่บุคลากรสายสนับสนุนควรมีนะคะ ผู้มุ่งสู่ความสำเร็จในการทำงาน และจะต้องรู้จักพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา อย่างน้อยก็มีความเก่งหกเก่งค่ะ ที่ช่วยให้บุคคลมุ่งเน้นที่สิ่งที่มีค่า และสร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืนให้กับตนเองต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก เอส ซี จี เอช อาร์ Solutions และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และทุกท่านที่ติดตามรับฟังทางรายการหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกท่านจะได้ไอเดียดีๆ เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตของการทำงานตัวเอง ติดตามตอนต่อไปรายการ NPU Care จะนำข้อมูล ความรู้ต่างๆที่เป็นประโยชน์ มาเผยแพร่กับคุณผู้ฟังทุกท่าน เพื่อสามารถนำไปปรับใช้ในบริบทของตนเองได้ค่ะ NPU PODCAST กับมหาวิทยาลัยนครพนม ขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ NPU Care.